งดงามมากๆ สวยจบครบในคนคนเดียวจริงๆ สำหรับแซมมี่ เคาวเวลล์ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าสวยจบครบในคนคนเดียวจริงๆสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแซมมี่ เคาวเวลล์ที่ล่าสุดได้แปลงโฉมเป็นนางรำสวมผ้าซิ่นไหมยกชิดลายนาคถักทอด้วยไหมโลหะสีนาคซึ่งทอขึ้นมาใหม่ในโอกาสครบรอบ เจ็ด ปี ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด พร้อมสวมเครื่องประดับอันงดงาม สวยสะกดทุกสายตา ซึ่งเธอได้รำนำขบวนถวายพ่อปู่พญานาคพญาศรีสัตตนคราชนั่นเอง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานพญาศรีสัตตนคราช บริเวณริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม ร่วมกับนางรำอีก แปด ชนเผ่าจาก สาม อำเภอ คืออำเภอโพนสวรรค์ อำเภอนาทม อำเภอนาว่า กว่าพันชีวิต ซึ่งร่ายรำด้วยความอ่อนช้อยท่ามกลางความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ และความตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวนั่นเอง เนื่องจากฝนที่ตกหนักตลอดทั้งวัน แต่พอเริ่มพิธีบวงสรวง จู่ๆฝนก็กลับค่อยๆซา และหยุดตก ก่อนจะมีสายรุ้งทอดยาวขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ ซึ่งทางนางเอกสาวอย่างแซมมี่ได้เปิดเผยว่าสำหรับงานรำบวงสรวงที่จังหวัดนครพนม เธอรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ และได้รำต่อหน้าองค์ปู่พญาศรีสัตตนคราชนั่นเอง จริงๆส่วนตัวแล้วห่างหายไปจากการรำมานานมากค่ะ ครั้งนี้ก็ได้กลับมารำอีกครั้งหนึ่ง เราก็ตั้งใจรำให้ดีที่สุด และถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปรำถวายองค์พ่อปู่พญานาคอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ